ยาวๆไปนะคะ ถามคุณกฤษต่อนะคะว่าแล้ว Unit Link จะเข้ามามีบทสำคัญยังไงบ้างกับ สี่ เทรนด์ที่เกิดขึ้นในระยะสั้นและระยะกลางนี้คะ
ต้องเรียนว่าอันดับแรกที่ที่ตอบโจทย์ทั้งสี่เทรนด์ที่คุณเอกได้พูดไว้เนี่ย ผมคิดว่าหัวหน้าหน่วยพลังตัวแทนในทุกพื้นที่ของ เอ ไอ เอ นั้นต้องมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ความเป็นมืออาชีพนั้นเองเนี่ยก็ มาในสองบริบทบริบทแรกอย่างที่คำพูดนั้นมันกล่าวไว้อย่างชัดเจนเป็นมืออาชีพหมายความว่ายึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
อืม
ดังนั้นการทำงานอย่างเต็มเวลาจะมีความสำคัญในการที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างการซื้อตรงกับเครื่องมือทางเทคโนโลยีซื้อตรงกับคอมพิวเตอร์ซื้อตรงกับบริษัท
อืม
กับซื้อตรงกับคนที่มีการให้คำดูแลคำปรึกษาพร้อมที่จะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
อีกบริบทหนึ่งในเรื่องของความเป็นมืออาชีพคือ ในการรับสี่เทรนด์นี้เองเนี่ยตัวแทนทุกคนก็คงต้องพยายามที่จะหาความรู้เข้าสู่ตัวเองมากขึ้นเพราะว่า
อืม
ในอดีตนั้นเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้น้อยกว่าท่านลูกค้าอาจจะรู้ไม่เท่าท่านแต่ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้เยอะกว่าท่านดังนั้นบนความที่ลูกค้ารู้เยอะนั่นเองเนี่ยท่านก็ต้องพัฒนาศักยภาพและความรู้ของตัวเองในการเป็นมืออาชีพนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าถ้าท่านเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ย Unit Link จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ สี่แนวโน้มที่คุณเอกพูดได้อย่างไร
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า ในในมุมมองของ ตลาดเงินที่เปลี่ยนไปอย่างที่คุณเอกได้ เล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ท่านจะเห็นเลยว่าสินค้าในแบบเก่าๆที่ เอ ไอ เอ เคยมีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Excellent อี สี่ สี่ ห้า หรือแม้กระทั่ง ยี่สิบ Pay Life ก็ตาม ถ้าให้ผมอธิบายแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วไม่อยากใช้เวลาเยอะเนี่ยคือสินค้าตระกูลขายดีในยุคประมาณสักสิบปีก่อน
อืม
จนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าเวลาที่สินค้าลักษณะนี้จะอยู่กับเราเนี่ยจะมีอีกไม่นาน
อืม
ดังนั้นท่านใดที่ยัง มีลูกค้าและคิดว่าสินค้าเหล่านี้ตอบโจทย์ กับลูกค้าท่านท่านรีบขายเลยครับไม่ต้องรอให้บริษัทมาบอกว่าอีกสองเดือนจะปิดนะ
ค่ะ อาขายก่อนเลย
เชื่อผมเลยนะครับสินค้าที่เป็นสินค้าโครงสร้างยุคเก่าๆยี่สิบ Pay Life อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ท่านรีบขายตั้งแต่เดือนนี้เลยครับไม่ต้องรอครับเพราะวันของเขาจะมาแน่นอนแต่จะมาเมื่อไหร่ผมยังไม่ทราบ
ค่ะ อืม
คราวนี้บนบนความรีบขายนั่นเองเนี่ยมันเป็นเพียงแต่การที่จะประวิงเวลาในการที่จะ เตรียมตัวให้ท่านไปขายสินค้ายุคใหม่ก็คือ Unit Link
อืม
คราวนี้ถามว่าบริษัทจะมีสินค้าที่จะมาออกมาตอบโจทย์ Excellent และ อี สี่ สี่ ห้า ไหมอย่างที่ผมเรียนในวัน Agency Kick Off ซึ่งผมคิดว่าทุกท่านคงได้รับฟังอยู่แล้วแหละก็คือจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ ถามว่าสินค้าที่จะออกมานั้นเองต้องใช้
อืม
ไอ ซี License หรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับ
อืม
ถามว่าสินค้านั่นเองเนี่ยมีกลไกที่ตอบโจทย์คล้ายๆกับ อี สี่ สี่ ห้า และ Excellent หรือเปล่า คล้ายๆแต่ไม่เหมือนสักทีเดียว ถามว่าลูกค้าได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นไหมเมื่อเทียบกับ อี สี่ สี่ ห้า และ Excellent ลูกค้าในบางบริบทอาจจะมองดูว่าสินค้าตัวใหม่ดีกว่า
อืม
ถามว่าคอมน้อยกว่า อี สี่ สี่ ห้า และ Excellent หรือเปล่าคอมน้อยกว่าแน่นอน
อืม
ดังนั้น ผมพูดตรงๆถ้าจะได้ต้องเสียเวลาแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยนะ
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นในสินค้าตระกูลเก่า สินค้าที่จะออกในเดือนกุมภานั้นเนี่ยเป็นเพียงแต่การประวิงเวลาเพื่อให้ท่านเตรียมวางแผนแล้วก็ พยายามที่จะทำให้การสอบ ไอ ซี License นั้นเนี่ยสำเร็จผลให้เร็ววันเท่านั้นเองครับ
อืม
ดังนั้นการที่ท่านจะต้อง ตอบรับเทรนด์ทั้งหมดที่คุณเอกกำลังพูดนั่นเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันกำลังจะมาแน่นอนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เอ ไอ เอ เองก็พยายามที่จะประคองสถานการณ์ให้นานที่สุด สินค้าตระกูลเดิมและสินค้าที่จะออกมาเดือนกุมภาพันธ์เป็นเพียงแต่การรักษาระยะในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้เอง
อืม
คราวนี้หลายท่านอาจจะถามว่าแล้วสินค้าสะสมทรัพย์จะอยู่กับอุตสาหกรรมนานแค่ไหนนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าประมาณช่วงสักไม่ไม่น่าจะเกินสามปีแหละผมคิดว่าหลายๆบริษัท
อืม
ทั้งหมดก็จะทยอยทยอยเอาสินค้าสะสมทรัพย์ลงจากหิ้งนะครับ
ค่ะ
สาเหตุแรกคุณเอกบอกไปแล้วเรื่องอัตราดอกเบี้ยต่ำระยะยาวสาเหตุที่สองคือเงินทุนสำรองในการตั้งสำรองของแต่ละบริษัทนั่นเองเนี่ยคปภ.ตั้งเกณฑ์ให้เพิ่มขึ้นถ้าเกิดบริษัทจะขายสินค้าสะสมทรัพย์ นั่นหมายความว่าทุกสะสมทรัพย์ที่มีการขายมาผ่านยังคู่แข่งของเราที่ยังปรับตัวเร็วไม่เท่าเรานั้นเนี่ยเขาต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเมื่อตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเม็ดเงินในจ่ายการจ่ายค่าคอมเม็ดเงินในการทำการตลาดก็จะลดลง
อืม
ศักยภาพก็จะไม่ได้ดังนั้นเขาเองก็ต้องพลิกมาขาย
ค่ะ
Unit Link เหมือนกันดังนั้นเราเนี่ยมีจังหวะและโอกาสที่ไปค่อนข้างเร็วดังนั้นการที่จะผันยิ่งผันมาที่ Unit Link เร็วเท่าไหร่ท่านก็จะลดความเสี่ยงในมุมของบริษัทลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอนาคตได้นะฮะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดสั้นๆก่อนที่จะไปอีกคำถามหนึ่งผมไม่แน่ใจคำถามวันนี้เยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่า
ค่ะ
สองรอบที่ผ่านมาเราเป็นพิธีกรอีกท่านนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมสไลด์มาด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้มีการ
<laughs> ค่ะ
ทำ ซี อี โอ Talk บางท่านไม่รู้ได้เคยดูหรือเปล่าเราก็เชิญน้องบอยปกรณ์
อืม
มาสัมภาษณ์ ผมก็พยายามจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สินค้า Unit Link นี่มันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างไร แล้วถ้าไม่ใช่บอยมาเป็น Ambassador นั้นเนี่ยเพื่อนบอยจะซื้อไหมหรือจะไปขายคนรุ่นใหม่มันมีจุดในการขายยังไงและเขามองประกันยังไงนะฮะ
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาและผมค่อนข้างสบายใจแล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่คุณเอกบอกว่าเป็นเทรนด์ที่หลายคนกังวลเรื่อง FinTech Disruption นั้นเนี่ย ฟังดูแล้วถึงแม้เป็นคนรุ่นใหม่อย่างบอยปกรณ์เนี่ยเขายังไม่เขายังไม่กังวลและคิดถึงเรื่องนี้เลยเพราะอะไรครับ ผมถามบอยว่าทำไมบอยถึงหันมาเป็น Ambassador ที่ เอไอเอ
อืม
เขาบอกว่าเพราะคุณแม่ผมซื้อประกันกับ เอ ไอ เอ
ค่ะ
แล้วผมเองก็เห็นคุณแม่ซื้อพอผมเป็นดาราปุ๊บตัวแทนคุณแม่ก็มาขายผม
ค่ะ
ผมก็ถามเขาว่าแล้วบอยใช้หลักเกณฑ์ในการซื้อประกันอย่างไรวางแผนยังไง โอ้พี่ผมงานยุ่งมากครับผมทำแค่เรื่องแสดงอย่างเดียวก็ไม่มีเวลาพักแล้วบอกตรงๆผมไว้ใจตัวแทน
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาเป็นมืออาชีพ
อืม
ผมก็ไว้ใจยังไงเขาบอกว่า
อืม
เขาวางมาเลยครับว่าถ้าผมอยากจะมีเงินเท่านี้อยากจะมีความคุ้มครองเท่านี้จะแต่งงานตอนนี้ควรจะวางแผนการเงินยังไง
ค่ะ
บอกมาเป็นฉากๆตัวแทนทำให้ทุกอย่างครับอันนี้คือน้องบอยนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม
ผมก็เลยสบายใจแล้วเอาละว่าถ้าถ้าเกิดเรายังขายสินค้ายังเป็นมืออาชีพอยู่เทคโนโลยีมาอย่างไรคนรุ่นใหม่ก็ไม่กลัวละ
อืม
เพราะถ้าคนรุ่นใหม่เขามีเวลาในการที่จะต้องไปทำกิจกรรมอื่นที่มีความสำคัญเขาก็คงไม่มานั่งกดเครื่องคิดเลขเองอย่างที่หลายคนกลัวหรอกไอ้พวกที่คนกดเครื่องคิดเลขเองก็อาจจะเป็นนักเทรดเดอร์ที่ว่างมากจริงๆนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อีกมุมหนึ่งที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไม Unit Link ถึงตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกพี่กิตคนรุ่นใหม่เนี่ย ชอบอะไรที่มันยืดหยุ่น
อืม
ถ้าตอนนี้ไปไหวก็จะไปถ้าไม่ไปไหวก็จะพัก
อืม ค่ะ
ถ้าตอนนี้อยากจะจ่ายเพิ่มซื้อเพิ่มก็จะซื้อ
อืม
ฟีเจอร์ของ Unit Link เนี่ยมันทำให้มันเกิดความยืดหยุ่นนะครับ
อืม
ผมก็ถามต่อไปอีกแล้วกังวลเรื่อง Unit Link หรือเปล่าเพราะว่า Unit Link เราไม่ได้วางตัวเป็นการลงทุนนะแต่เป็นการคุ้มครองในระยะยาวเขาบอกว่าสำหรับเขาเองเนี่ยเขาก็เข้าใจอย่างชัดเจนว่าเงินที่จะเขาเอาไปลงทุนเนี่ยเขาก็จะกันไว้อีกก้อนหนึ่งแต่เงินที่บริหารเรื่องประกันชีวิตเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความคุ้มครองอันนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะและสคริปต์วันนั้นไม่ได้เตรียมกันเพราะว่าบอยเดินเข้ามาปุ๊บพูดสดกันทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา
ดังนั้นผมคิดว่าการเป็นมืออาชีพการเตรียมการปรับตัวในการขายสินค้า ยุคเก่าที่ยังอยู่เนี่ยท่านรีบขายเลยไม่ต้องรอให้ผมประกาศอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ปิดสินค้าไม่ต้องนะ
ค่ะ
เชื่อผมเถอะวันนี้ขายเลยยี่สิบเปไลท์ใครมีลูกค้าจัดเต็มแม็กทันทีเลยไม่ต้องรอเชื่อผมนะฮะ
ขายเลย ค่ะ <chuckles>
แล้วก็พยายามที่จะศึกษาหาความรู้ในการได้มาซึ่ง License Unit Link และ ไอ ซี ให้เร็วที่สุดเพราะว่า
อืม
สินค้าตัวนี้บนศักยภาพของต้นทุนธุรกิจประกันชีวิตในระยะยาว และผลตอบแทนในระยะยาวที่คุณเอกอธิบายไปแล้วยังไงก็จะอยู่กับเราอีกนานครับ
อืมค่ะ ชัดเจนทีเดียวนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือการเป็นมืออาชีพนะคะ คือทำเป็นอาชีพ full time ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เรื่องของความรู้และ license นะคะ ที่จะต่อยอดเรื่องของ Unit Link ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ควรยังเป็นหัวใจสำคัญ เฟิร์นเองตอนซื้อประกันกลุ่มกับ เอ เอ นะคะ เฟิร์นก็ให้ตัวแทนเขาจัดการเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มีความรู้หรอกค่ะ อีเวนต์เฟิร์นอยู่ในวงการ Finance นะคะ แต่ว่าถามว่าเวลาเราทำงานนะคะ อยู่กับตลาดเราไม่มีเวลามาติดตามข้อมูลเท่ามืออาชีพอยู่แล้วนะคะ